ช่วงนี้รู้สึกเลยว่ามีแต่ผู้ใหญ่เมตตาแถมงานก็ปังขึ้นเรื่อยๆนะคะ รับทรัพย์ไม่หยุดเลยค่ะ หลายคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าฟางเนี่ยเป็นคุณครูด้วยบวกกับงานอดิเรกนางแบบรับรีวิวสินค้าต่างๆนั่นเองค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ว่าเรื่องเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก บอกเลยว่าสายมูอย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาด
ต้องน้ำหอมแบรนด์ของอมราเลยค่ะ กลิ่นหอมระดับ counter brand เลย ซึ่งกลิ่นที่ฟางใช้นะคะ จะเป็นกลิ่น Caritis Red จะออกแนวเป็นกลิ่น fruity floral นะคะ ผสานกับกุหลาบและวานิลา เป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตนะคะ
เป็น
ฉีดไปแล้วเนี่ยให้ความเย้ายวนถูกออกแบบมาเพื่อผู้หญิงแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะ คือจะเป็นกลิ่นที่หอมแบบเบาๆนะคะ ซึ่งฉีดไปแล้วเนี่ยเด็กๆก็ทักกันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่ากลิ่นตัวครูทำไมหอมจัง ซึ่งน้ำหอมของอมรานะคะ เป็นน้ำหอมสายขาวค่ะ นอกจากจะมีความหอมที่ทันสมัยดูแพงแล้ว ยังเป็นน้ำหอมที่มีพลังมวลสารพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แถมผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่เรียกว่าพิธีเทวานาคาภิเษก
ชอบมากเพราะว่ากลิ่นหอมมากจริงๆทุกคนสำหรับคนที่ไม่ใช่สายมูก็สามารถใช้ได้นะคะกลิ่นนี้ต้องบอกเลยว่าหอมน่าหลงไหลมากๆเดินผ่านไปผ่านมานะคะ รับรองค่ะว่าคนต้องเหลียวมองแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเพิ่มเสน่ห์แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ อยากให้ลองใช้จริงๆนะ